ครับอยู่กับสองคำผุนโรมิ Channel ครับมือนี้มือพิเศษครับเฮาเล่นอยู่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมกับพี่น้องคนหลายแห่งอยู่ในบรรยากาศเศร้าเช็คแต่มือนี้มีแขกพิเศษรับเชิญครับเออแขกพิเศษรับเชิญแขกรับเชิญพิเศษเออโอ้เป็นมุกเลยครับพี่น้อง
แม่นครับผมถูกต้องแล้วครับ
นี่เลยครับผมแต่บอแมนนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนพาไปครับเอา
ครับ ครับผม
แนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมเอ็มศิริศักดิ์คำผุนร่วมมิตรครับผม
เอ้ยไม่มันคือบ่เขาอะ
เขาบ่เช็คเช็ค
บ่น่ะ เออเขาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เช็ค ครับผม สวัสดีครับ ผมเอ็มศิริศักดิ์คำผุนร่วมมิตรครับมื้อนี้ครับบรรยากาศ sound check ครับผมอำเภอนาแก่ครับ ตอนนี้เขามีแขกรับเชิญพิเศษครับผม
ไปครับ
น้องไม้ครับ
ไป
ไม้ไทยเรนูครับผม
ขอแนะนำตัว
เอ้าน้องไน
ญาตสัมภาษณ์
น้องไม้เว้ากับบัน
ยืนยืนลูกยืน
แฟนๆคำผุนร่วมมิตรนะครับ
เออ
ครับผม
ไม่ไม่อยู่ไม่ไม่
คือคือสูงกว่าพี่เอ็ม
เอาลงมาลงมา
เอายืนได้ไหม
เอ อต้องขึ้นมาชั้นเดียวกัน สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนๆคำผุนร่วมมิตรครับผมสุภูสุคน
เออเป็นร่องไม้ก่อน
นะครับ เอาให้เพื่อนไปลองไม้ครับ นะครับ
เศร้าเพลงอย่างครับ
มื้อนี้มา ลองไม้นะครับ เอาไม้เจ้าของมามาซาวเพลงมื้อนี้ พอเพิ่นสั่งให้
เออให้เอาไม้ส่วนตัวมา
เมื่อคืนนี่ บอกว่าเพลงละครชีวิต
อืม
มาลองมื้อนี้เลย ไม่ก็แก้มาเบิดมือ
เคยลองมาก่อนบอล
ก็
เคยลองมาก่อนบอล
เคยพันเคยฟัง
เออเคยฟัง
แต่ไม่เคยร้องเวทีสักทีมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ ของผลงานเพลงละครชีวิต ฝากพี่น้องให้กำลังใจใหม่ในเด้อครับผม
มื้อนี้อยู่ตั้งแต่สามทุ่มจนสอดแจ้งเลย
แมนครับมื้อนี้อยู่จนเต็มที่เพิ่งตื่นนะครับ
นอนมาเต็มที่
ประมาณสี่โมง
เจอแน่นอน
ครับผมเจอกันแน่นอนครับพี่น้องครับ
เป็นจังไงบรรยากาศเราถึงบรรยากาศเมื่อนี้นะ
โอ้บรรยากาศมื้อนี้
ยางยางลงมากันไดครับพี่น้อง
บรรยากาศมื้อนี้ก็ ดีนะครับ ผมพี่น้องอุณาฟ้าคั่งครับ หลากหลาย
คุณไอแล้วไปคุณไอแล้วไป
คุณแหละเนาะพระเอกพระเอกเอ็มครับผม
โมเมนครับจริงๆแล้วเป็นคนไหวครับเราเห็นพระเอกเซ็กเศร้าซื่อๆแบกเล็กก็เลยเอาเอ
เอาอย่า อย่าว่าเว้าบาปอ้ายข่อยครับ
อยางยางไปหาเราดูยางไปหาเรา
มื้อนี้พี่เอ็มครับ
โอ้ยจะยางไปไกลเด้อครับเพราะว่าความรอเฮามันสิงำเราครับ
เอ้ยอย่าว่าอ้ายเพิ่นรอกว่าผมอีก เออ
นี่ครับผมมาเบิ่งกันนะครับพระเอกเอ็มกับพระเอกไม่
อิหยัง ครับผม มื้อนี้ sound check ก่อน
เอาอยู่น้ำกันนี่แหละครับ
เดี๋ยวไปฟังมอนิเตอร์ก่อน
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องรู้เป็นจังได
อ่ะก็ครับผมก็ มื้อนี้เนาะพี่น้องมาปูสาดตั้งแต่สองทุ่มทุ่มหนึ่งเต็มนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งทางพูน นี่ก็เป็นบรรยากาศการ check sound ครับ
ตอนนี้กำลังซาวเพลงอะไร
ซาวเพลงแฟนบว่าบอกของพี่มนต์แคนแกนโคนนะครับ
บ่ว่าบอก
เป็นผลงานเพลงของ
จังใดน้อ
พี่เอ็มร้อง
คือทักหา
นะครับ พระเอกเอ็มเฮา
เจ้าบอกมีเรื่องทุกข์ใจ
ใคร
ให้กราบกะได้ออกมาหาได้บ่
พาทัวร์
เว้าให้ถึงยาก กันอายออกไป สิคืออยู่บ่ นึกอยากไปพบไปพอแต่อายว่า
พาพาพาไปฟังไพ่ก่อน
บ่คือดอก
เอาอันนี้ไป เดี๋ยวลงคลิปก่อน ไปทายเล่าแล้วก็บอกไปนะ
ก็แค่อ่านไลน์แค่รับสายคุยก็หูสึกผิด หักเจ้าหักผ่านชีวิตสิปาดด้วยมีดก็บ่เห็นความช้ำ ก็เจ็บแทนคนลาที่เจ้าบอกว่าใจสิเค มาอย่าอายตัวไปโยกข้างแต่อายก็เห็น ได้แค่รู้ตัว มาฮอดมือนี้หน้าที่ของน้องก็คือหาเขา สถานะเดิมเดิมสองเฮา มันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดน อดีตทางสองเฮา มันกลายน้ำเบาในทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้อดสาเอาความเก่าบ่เว้าดอก แฟนสิมาขอ เศร้าน้องพอสำนีลา ให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซะแค่ผมเข้าตาคงบ่ยากดอก สายโทรเบอร์อายแชทที่เฮาไลน์ให้เฝ้าลบออก เพิ่นถามก็อย่าเพ้อบอกไปหาทางออก อย่าผิดกันเด้อ
มาเดี๋ยวถือให้ไปไปเตรียมความพร้อมมาเลย ขอบคุณพระเอกใหม่ครับ เดี๋ยวพ่อกันครับพระเอกใหม่เรากำลังสิไปเตรียมความพร้อม เพลงหยังก่อ เพลงหยังก่อ
มาบอกนี้
ดาวมีไว้เบิ่งกับผลงานเพลงละครชีวิต
หน้าที่ของน้องก็คือหาเขา
โอเคดาวมีไว้เบิ่งกับ ละครชีวิตครับ
สถานะเดิมเดิมสองเฮา มันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดน อดีตทางสองเฮา มันคลายน้ำเบาให้ทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้อดสาเอาความเก่าบ่เอาดอก แฟนสิมาขอ เศร้าน้องพอสมีลา ให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซะแค่ผมเข้าตาคงบ่ยากดอก สายโทรเบอร์อายแชทที่เฮาไลน์ให้เฝ้าลบออก เพิ่นถามก็อย่าเพ้อบอกไปหาทางออก อย่าสิผิดกันเด้อ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิต หนัก จากพ่อแม่มาพบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก อำลามา งานทำ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อนครับ
ขออนุญาต check sound นะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกนะครับร่วมชิงโชว์กับทั้งทีมงานนะครับเครื่องดื่มกระทิงแดงตอนนี้เปิดรออยู่นะครับย้ำนะครับเปิดรออยู่สิบบาทอาจจะเปลี่ยนเป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาทพี่น้องเป่าไปเลยครับพี่น้องเป่าไปเลยครับเงินสิบบาทครับพี่น้องอาจจะเปลี่ยนเป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาทจากเครื่องดื่มกระทิงแดงหนึ่งรางวัลเครื่องดื่มสองฮีโร่อีกหนึ่งรางวัลนะพี่น้องย้ำไปเลยครับอยู่ที่บูธของเครื่องดื่มกระทิงแดงครับ